ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องตัว IR Sensor นะครับ IR Sensor หรือว่าตัว Infrared Sensor นะครับ สามารถแบ่งด้วยกันออกเป็น 2 รูปแบบนะครับ ก็คือเป็นแบบ Active IR Sensor นะครับ หรือว่าโดยปกติเราจะเรียกแค่ IR นะครับ แบบที่ 2 ก็คือแบบ Passive IR Sensor นะครับ หรือว่าเราจะเรียกว่า PIR นะครับ โดยที่หลักการของเซนเซอร์ทั้ง 2 แบบเนี่ยก็คือใช้หลักการในการรับหรือว่าตรวจจับคลื่นรังสีอินฟราเรดนะครับ โดยที่คลื่นรังสีอินฟราเรดเนี่ยเป็นคลื่น electromagnetic นะครับหรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ มีค่าความยาวคลื่นอยู่ที่ 700 นาโนเมตร ถึง 1 มิลลิเมตรนะครับ เป็นคลื่นแสงที่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ โดยที่คลื่นตัวนี้เนี่ยสามารถปลดปล่อยออกมาได้จากทุกๆ วัตถุนะครับที่มีอุณหภูมิมากกว่า absolute temperature นะครับ โดยที่ absolute temperature เนี่ยก็คือมีค่ามากกว่า 0 องศาเคลวินนั่นเองนะครับ โดยที่ตัววัตถุหรือว่าคลื่นอินฟราเรดที่ปลดปล่อยออกมานะครับจะขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุแล้วก็อุณหภูมินะครับ โดยที่วัตถุที่มีอุณหภูมิสูงกว่านะครับก็จะสามารถปลดปล่อยตัวคลื่นอินฟราเรดตรงนี้ออกมาได้มากกว่านะครับผม โดยที่ตัวข้อแตกต่างนะครับระหว่าง Active กับ Passive Infrared นะครับแบบที่ 1 ก็คือลักษณะของเซนเซอร์นะครับลักษณะของเซนเซอร์ของแบบ Active นะครับจะใช้เซนเซอร์ 2 ตัวนะครับก็คือเซนเซอร์ที่ปลดปล่อยตัวรังสีอินฟราเรดนะครับที่เราเรียกว่า emitter นะครับกับตัว receiver ซึ่งจะเป็นตัวรับคลื่นรังสีอินฟราเรดตัวนี้นะครับ แต่ว่าพอเป็นของตัว PIR นะครับหรือว่า Passive เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์แค่ตัวเดียวนะครับ เราเรียกว่าตัว Pyroelectric นะครับ ซึ่งจะมีหน้าที่ในการรับค่าของคลื่นอินฟราเรดตรงนี้เพียงอย่างเดียวนะครับผม ข้อแตกต่างที่2ครับก็คือเลนส์นะครับ ตัว IR sensor นะครับจะไม่มีเลนส์นะครับ แต่ว่า PIR จะมีเลนส์ในการรวมแสง หรือว่ารวมความยาวคลื่นเนี่ยเพื่อจะให้ตัวเซนเซอร์ของ Pyroelectric เนี่ยสามารถที่จะตรวจจับได้นะครับ ข้อแตกต่างอย่างที่ 3 ก็คือความเร็วครับ ความเร็วในการส่งข้อมูลหรือว่าในการ detect นะครับ ความเร็วของตัว Active หรือว่า IR เนี่ยจะมีความเร็วในการตรวจจับได้เร็วกว่านะครับผม แต่ว่าถ้าเป็น PIR เนี่ยจะสามารถตรวจจับได้ค่อนข้างช้ากว่านะครับ อย่างต่อไปนะคือลักษณะของการ detect ข้อมูลครับ การ detect ข้อมูลของตัว Active Sensor เนี่ยจะเป็นการ detect ข้อมูลแบบเป็น point หรือว่าเป็น line นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว PIR เนี่ยจะเป็น area ในบริเวณกว้างนะครับ อย่างต่อไปนะครับก็คือเรื่องของตัว information ที่เซนเซอร์สามารถให้เรามาได้นะครับ ตัว Active เนี่ยสามารถให้ information ได้มากกว่านะครับ เนื่องจากว่ามัน detect เป็น point หรือเป็น line นะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะระบุได้ว่าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านมันไปแล้วกี่ชิ้น เนื่องจากด้วยความเร็วของมันด้วยนะครับ โดยที่เราอาจจะติดตั้งตัว IR sensor เนี่ยจำนวนมากกว่า 1 เซนเซอร์นะครับ เพื่อจะระบุได้ว่าลักษณะของที่ผ่านเนี่ยมีลักษณะหน้าตาแตกต่างกันออกไปยังไงได้บ้างนะครับ แต่ถ้าเป็น PIR เนี่ยมันสามารถที่จะ detect ได้เป็นแค่ area นะครับหรือว่าเป็นแค่ motion ในการที่มี movement ผ่านในแต่ละช่วงเลนส์นะครับ แล้วก็ข้อแตกต่างอย่างสุดท้ายก็คือตัวลักษณะแอปพลิเคชันหรือหน้าที่การทำงานครับ โดยที่ตัว Active เนี่ยจะนิยมใช้ในภาคอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าเราจะ คุ้นหูกันในเรื่องของตัว proximity นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการใช้ detect ของต่างๆ การใช้ตรวจนับนะครับ หรือว่าใช้ดูลักษณะรูปร่างของวัตถุว่า สมมุติว่าเป็นกล่องเคลื่อนที่มาเนี่ย ถ้าเป็นกล่องตั้งก็จะมีความสูงระดับหนึ่งนะครับ กล่องนอนมีความสูงอีกระดับหนึ่งเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ตัว IR เนี่ย detect ได้ว่ามันเป็นกล่องที่นอนมาหรือว่าตั้งมา อาจจะใช้ประยุกต์ในการทำ QC ได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว PIR นะครับ ก็จะนิยมใช้ในการ alarm พื้นที่ต่างๆ หรือว่าใช้ในการเปิดปิดไฟในห้องหรือว่าในบ้านต่างๆกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามต่อในคลิปหน้าด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ